อ้าวมาแล้วเหรอลูก
จะยืนนิ่งอยู่ทำไม หาน้ำหาท่าให้ฉันกินสิ ร้อนจะแย่อยู่แล้ว
จ้ะจ้ะรอแป๊บนึงนะลูก น้ำเย็นๆมาแล้วจ้า เป็นไงวันนี้ลูกข้างนอกอากาศร้อนไหมคะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลูก หรือว่าแทนตัวเองว่าแม่ เพราะว่าฉันกับป้า ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย อย่างป้า ก็เป็นแค่คนใช้เท่านั้นแหละ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าลูกสะใภ้ของฉัน ที่ฉันมองว่าดีโดยตลอดจะกล้าพูดกล้าทำกับฉันขนาดนี้ฉันเสียลูกชายไปทั้งคน แล้วยังจะต้องมาเสียบ้าน เสียธุรกิจให้เธออีก
ทุกวันเนี้ย ทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ย มันก็เป็นของฉัน เป็นของฉันแบบถูกต้องตามกฎหมายด้วย ป้าจะเรียกร้องเอาอะไรอีก
เธอต้องทำความเข้าใจใหม่บ้านหลังนี้มันเป็นของฉันตั้งแต่แรกแล้วฉันแก่คราวแม่เธอหัวงอกหัวดำทำงานงงงง
ที่ฉันให้ป้าทำงานเป็นแม่บ้านแลกที่ซุกหัวนอนเนี่ย มันก็บุญเท่าไหร่แล้ว ป้าจะเรียกร้องเอาอะไรอีก ถ้าไม่พอใจอะนะ เชิญออกไปได้เลย ประตูอยู่ข้างหน้า เชิญ ยังจะมองหน้าอีก ไปเลยนะ ไป บอกให้ไปไง ไป น่าเบื่อเลยไม่รู้
สวัสดีค่ะป้าชื่ออ้อนะคะ วันนี้มีเรื่องราว ของความผิดหวังในชีวิต ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน ป้ามีครอบครัวที่อบอุ่นมาก สามีป้าเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ส่วนตัวป้าเองมีอาชีพเป็นแม่บ้าน สามีให้เงินเดือนเดือนละห้าหมื่นเพื่อไว้ให้ป้าใช้จ่ายในบ้าน ส่วนที่เหลือป้าก็เก็บไว้ กะว่าจะยกให้ลูกชายตอนที่เขาแต่งงานจะมีครอบครัว ป้ามีลูกชายคนเดียวชื่อต้น เรียกได้ว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลยก็ว่าได้ค่ะ ต้นเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีวิศวกรรมหลังจากต้นเรียนจบก็มาช่วยงานที่บริษัทของพ่อ ในไซต์งานของพ่อเขา ป้าดีใจมากที่จะได้เห็นลูกชาย มาช่วยต่อยอดบริษัทที่พ่อเขารัก แล้วก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อบ้าง ตอนนั้นป้ามีความรู้สึกว่าป้ามีความสุขมาก ที่ได้เห็นลูกชาย จะเข้ามาต่อยอดธุรกิจหลังจากทำงานได้ปีหนึ่ง ต้นก็มาบอกกับพ่อแม่ว่า จะพาผู้หญิงคนหนึ่งมาแนะนำให้พ่อแม่ได้รู้จัก ซึ่งเป็นแฟนเขาคบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย ชื่อแอน ในวันนั้นแอนสุภาพเรียบร้อยน่ารักมาก แม่ก็ยิ่งดีใจภูมิใจใหญ่ที่ลูกได้รักได้รู้จักผู้หญิงที่เพียบพร้อมสุภาพเรียบร้อยแบบนี้ต้นเล่าให้ฟังว่าบ้านแอนเขามีฐานะร่ำรวยเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่ชื่อดังที่เปิดเป็นสิบสาขาในห้างตอนนั้นแม่ก็ยิ่งดีใจใหญ่ที่ลูกได้เจอผู้หญิงที่ดีเพียบพร้อมแอนก็คอยแวะเวียนเข้ามาหาป้าไม่ขาด ซื้อของติดไม้ติดมือมาตลอดไม่เคยขาดเลยนอกจากจะสวยแล้วยังน่ารักอีก จนกระทั่งสองปีผ่านไป ต้นก็มาบอกแม่ว่า ต้นจะแต่งงานกับแอนแล้วนะ แล้วต้นก็ยังปรึกษาอีกว่าอยากจะให้แม่ขายบ้านหลังนี้แล้วก็ไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิม ด้วยความที่ต้นอ่ะไม่อยากออกไปอยู่ข้างนอกเขาอยากจะอยู่ในบ้านจะได้ดูแลพ่อแม่ด้วย ป้าก็เลยไปปรึกษากับลุง ลุงเขาก็เห็นดีนะ แถมยังบอกอีกว่า จะยกบริษัทให้ต้นบริหารด้วยทรัพย์สินทั้งหมดที่หาได้มาทั้งชีวิตให้กับต้นเพื่อให้เขานำไปเป็นเงินทุนในการตั้งตัวป้าเองก็นำเงินเก็บที่มีอยู่ให้ต้นไปด้วยเพราะหวังว่าจะฝากผีฝากไข้ให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ในบั้นปลายชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน เราก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่พร้อมกัน บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวา เป็นบ้านสองหลังติดกัน บ้านหลังใหญ่ จะเป็นเรือนหอของต้นกับแอนซึ่งจะมีห้องนอนของพ่อแม่อยู่ด้วย ส่วนหลังเล็กก็จะเป็นของแม่บ้านต่อมาบ้านของเราก็มีงานมงคล ซึ่งเป็นงานแต่งงานของแอนกับต้น สองคนจดทะเบียนสมรสกันตอนนั้นป้าดีใจมาก ที่ได้เห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้เป็นฝั่งเป็นฝา แถมแขกที่มาร่วมงานก็ยังชมว่าเจ้าสาวน่ารักเรียบร้อยมากหลังจากแต่งงานแอนก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ ในวันธรรมดาแอนก็จะออกไปทำงานช่วยพ่อแม่เขาข้างนอก ส่วนป้าก็ทำกับข้าวไว้รอต้นกับสามี แล้วก็มีในบางวันที่เป็นวันว่างหรือวันหยุดคุณลุงก็จะชวนป้าไปเที่ยวในตามจังหวัดต่างๆตอนนั้นป้ามีความรู้สึกว่ามีความสุขมาก หลังจากทุกคนไปทำงานป้าก็จะอยู่บ้านทำกับข้าวรอพวกเขา ก็มีบางวันนะคะ ที่แอนว่างหรือหยุดเขาก็จะมาช่วยเป็นลูกมือในครัว มันก็มีบางวันที่ป้าคอยดุคอยเตือนเขาเรื่องงานบ้านงานเรือน ที่ดุก็ไม่ใช่อะไรคืออยากให้เขาเก่งในด้านการบ้านการเรือนเผื่อเขามีลูกจะได้ไปสอนลูกในโอกาสต่อไปเขาไม่เคยโกรธแม่เลย ไม่ว่าแม่จะดุยังไง เขาก็จะไม่เถียงสักคำเขาก็จะนิ่งรับฟังอย่างเดียว ยิ่งตอนนั้นแม่ก็ยิ่งมั่นใจว่าต้นเลือกคนไม่ผิดจริงๆ แต่ ความสุขมันก็อยู่กับป้าได้ไม่ถึงสองปี วันหนึ่ง ในขณะที่ป้าทำกับข้าวอยู่ในครัวเพื่อรอต้นกับสามี ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายบอกว่า ต้น กับพ่อ เสียชีวิตพร้อมกัน ตอนนั้นป้าหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรไม่ถูก มือสั่นขาอ่อนลงไปสุดกับพื้น ป้ารับไม่ได้ที่คนทั้งสองคนที่ป้ารักที่สุด จะจากไปพร้อมๆกันแม่ทำใจไม่ได้ที่คนรักทั้งสอง จะมาจากไปโดยไม่ได้ล่ำลา รุ่งเช้า ป้าก็พาแอนไปนำร่าง ต้นกับสามี มาทำบุญที่วัด ภายในวันสวดสามวัน แอนก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ช่วยงานทุกอย่างหลังจากผ่านไป แอน ซึ่งเคยเป็นคนน่ารักอ่อนหวานเรียบร้อย ก็กลับกลายเป็นคนละคนวันหนึ่งแอนก็มาบอกแม่ว่าแอนได้ไปจัดการเรื่องเอกสารในการรับมรดกทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นชื่อของต้นทั้งบ้านบริษัทที่ดินและเงินสดในธนาคารตกเป็นของเขาหมดแล้วเขาบอกกับป้าว่าให้ป้าย้ายเข้าของออกจากห้องเพราะว่าแม่เขาจะมาอยู่ห้องนี้แทนป้าจะอยู่กับเขาก็อยู่ได้แต่เขาจะให้ป้าย้ายไปอยู่เรือนเล็กกับคนใช้ เขามีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ป้าทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับที่ซุกหัวนอนไม่ใช่อะทุกอย่างบ้านหลังนี้มันเป็นของป้าป้าต้องยอมทำทุกอย่างสารพัดมันจิกหัวใช้ป้าแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนไม่คิดเลยว่าแอนจะกลายเป็นคนแบบนี้ตอนนั้นด้วยความที่ยังไม่มีที่ไปป้าก็จำใจต้องทนอยู่ป้าทำไปน้ำตาตกไปไม่รู้ว่าชาติที่แล้วป้าทำเวรทำกรรมอะไรมาถึงต้องมาเจอแบบนี้หลังจากที่ลูกป้าเสียได้แค่หกเดือน แอนก็มาบอกกับป้าว่าให้ป้าหาที่อยู่ใหม่เพราะเขากำลังจะแต่งงานใหม่ สามีเขาไม่ชอบให้คนอื่นมาอยู่ร่วมบ้านกับเขาตอนนั้นป้าตกใจมากป้าถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง ป้าเป็นเจ้าของบ้านแท้ๆแต่มันจะมาไล่ป้าออกจากบ้าน ในวันนั้นมันโยนข้าวของทุกอย่างของป้ากระจายไปหมดป้าไม่คิดเลยว่าป้าจะต้องจากบ้านหลังนี้บ้านที่ป้าหวังว่าจะมีความสุขในบั้นปลายของชีวิตมาวันนี้มันกลายเป็นของคนอื่นไปซะแล้วในคืนนั้น ป้าเดินอยู่ท่ามกลางความมืดมันสับสนไปหมดป้าก็ให้กำลังใจตัวเองว่าเราจะต้องสู้แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ป้านำเงิน ก้อนสุดท้ายที่ติดตัวมา ไปเช่าบ้านพอวันรุ่งขึ้นป้าก็ตะเวนไปหางานทำไม่มีที่ไหนรับป้าเข้าทำงานเลยตอนนั้นป้านึกไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดีจนกระทั่งมาเจอ ผู้บริหารในหมู่บ้านเขารับป้าเข้าทำงานป้าต้องทำงานเป็นคนกวาดถนนในหมู่บ้านโดยเขาให้ค่าจ้างป้าวันละสามร้อยบาทป้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยต้องกลับกลายมาเป็นคนกวาดถนน เป็นคนเร่ร่อนแบบนี้ป้าเสียใจจริงๆที่ลุงสะใภ้มันทำกับป้าแบบนี้มันฮุบทุกอย่างไม่คิดจะแบ่งให้ป้าสักนิดฝากไว้นะคะท่านผู้ชมถ้าเราจะเปิดใจรับใครเข้ามาอยู่ในครอบครัวอยากจะให้ดูให้ดีๆเรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใคร